เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่าห้าไร่ ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายา
ครับ สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับวันนี้ผมมาคู่กับน้องชายนะน้องเคนะฮะนะครับคันนี้เป็นไงบ้างครับมันสวยแค่ไหนเลขไมล์เท่าไหร่บอกท่านผู้ชมหน่อยครับ
ครับ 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 โอ้ อ่ะสวยแค่ไหนรถคันนี้สวยจัด รถเดิมมือเดียวป้ายแดงออกห้าง
เออ เออ
ครับผม ไมล์แค่ หกหมื่น กิโล และราคาแค่
หกหมื่นกิโล
สองแสนหกหมื่นแปดพัน บาท
สองแสนหกหมื่นแปดพันบาทเองโอ้โหถูกมากเลย
ครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือประหยัดน้ำมันสุดๆ
เออ
ใครที่ยังกลัวรถไฟฟ้าอยู่ มาคันนี้เลยฮะ
อ่า
ประหยัดจริงๆ ยี่สิบสาม กิโลลิตร
ยี่สิบสามกิโลลิตรเลยนะเพื่อนๆนะเคก็รับประกันเลยยี่สิบสามกิโลแต่ที่สำคัญเลขไมล์แม่งเท่าไหร่วะ
ครับผม หกหมื่น ครับ
หกหมื่นกิโลเองนะเว้ยโหโคตรโคตรน้อยนะเคนะ
ครับหายากครับไม่
สภาพเป็นตัวท็อปไหมเนี่ยตอนนี้
ตัวนี้ตัวท็อปเลยครับ
ตัวท็อปเลยนะฮะ
หนึ่งจุดสอง จี แอล เอส แอลทีดี
จี แอล เอ็กซ์ โอ้โหนะฮะ
ครับผม
สบายสบายเลยนะฮะ นะฮะสบายสบายเลยแล้วก็ได้เกียร์ออโต้ด้วยนะนะฮะ
ครับ
ผ่อนเดือนเท่าไหร่ฮะพี่เคฮะ
อ่าถ้าแปดสิบสี่งวดอยู่ประมาณ สี่พัน กว่าบาทครับผม
สี่พันกว่าบาทมีเงินเดือนเท่าไหร่พี่เคถึงจะออกได้เนี่ย
หมื่นเดียวก็เอามาออกได้เลยครับผม
มีเงินเดือนแค่หมื่นเดียวเองมาออกได้เลยนะ
หนึ่งหมื่นสักหมื่นหนึ่งแล้วกันหมื่นหนึ่งให้หมื่น
เออหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งอะไรประมาณนี้เพื่อนๆไม่ต้องมีคนค้ำเลยนะพี่เคบอกไม่ต้องมีคนค้ำเลย
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็รถเพื่อนโคตรสวยเลยเคนะ
ครับ
โอ้โหให้มึงหมุนรอบหน่อยได้ไหมไอ้น้องรักหมุนให้เคไปหน่อยไว้ให้
ครับ
โอ้โหแม่งสวยเดินตามไปเลย โอ้โหสวยมาก
ครับ
เป็นรถอีโคคาร์ที่น่าใช้มากเลยเค
ครับ
ผมบอกให้เลยว่าเขาเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันและได้แบรนด์มิซูด้วยเป็นแบรนด์ที่เรียกว่าอยู่คู่คนไทยมา สามสิบสี่สิบ ปีนะฮะกับมิซูบิชิเป็นไงบ้างฮะโอ้โหภายในน็อตน็อตเป็นไงบ้างฮะเนี่ย
ตัวนี้ก็ ก็ลองดูนะฮะน็อตไม่ขยับสักตัวเลยฮะ
โอ้โห น็อตไม่ได้ขยับเลยเพื่อนๆฮะ
ครับ
สวยมาก
รอยอาร์คอยู่ครบ
รอยอาร์ครอยนัทอยู่ครบนะฮะสวยมากเพื่อนๆฮะ ไม่มีที่ติเลยอันนี้นะฮะบอกให้เลยว่าเราคัดสรรรถดีเกรดเอนะฮะมีคุณภาพให้คุณนะครับ นะรถที่นี่รับประกันอะไรบ้างครับพี่เค
รับประกันว่ารถเราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อกอไม้เปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนสีไฟไหม้น้ำท่วม
เออที่จีบผู้หญิง
ภายในเบาะสะอาด เจ้าของเดิมดูแลรักษาดีมากครับ
ที่ขายปลาหมึกไม่เห็นอายแล้วเว้ย โอ้โหทำน้ำจิ้มอร่อยด้วยนะเนี่ย โอ้โหสบายเหลือเกินนะฮะสบายสบายไม่ต้องไปคิดมาก ตรงอะไรแม่งสวยไงแล้วได้ลายไม้วอลนัทด้วยเพื่อนๆนะฮะ
ครับ ครับ
เพื่อนๆมาดูกันนะครับเพื่อนๆนะฮะนะครับ สวยงามเหลือเกินนะฮะรับประกันหนึ่งปีหนึ่งหมื่นกิโลนะฮะรับประกันให้หนึ่งปีนะครับสามหมื่นกิโลเลยคันนี้นะรับประกันเข้าหลักเกณฑ์ล่ารถสวยนะฮะหนึ่งไมล์น้อยสองสวยจัดสามประวัติครบสี่มือเดียวออกห้างห้ารับประกันให้คุณ
ครับ ครับ
หนึ่งปีสามหมื่นกิโลนะฮะว่าเข้าเงื่อนไขเพื่อนๆมาดูนะฮะรถสวยจริงๆนะฮะคันนี้นะเดี๋ยวเคอ่ะแล้วเปิดฝาโปรงหน่อยเดี๋ยวเปิดฝาโปรงให้ท่านผู้ชมดูหน่อย
ครับ
เพื่อนๆรถที่เราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำเลยนะรถสวยจริงๆ
อ่าน็อตก็ไม่ขยับเช่นกันนะฮะน็อตฝากระโปรงหน้าไม่เคยขยับไม่เคยทำสี แก้มซ้ายขวาเดิมหมดคานหน้าเดิม
เออพูดไปเรื่อยๆเลยอ่ะนะ
ครับผม <laughs> เครื่องยนต์
เออ
สุดยอดเครื่องยนต์ประหยัด
เครื่องยนต์นิ่งสนิทนะเงียบนะสบายและรับประกันให้คุณเลยว่าหนึ่งปีสามหมื่นกิโลนะฮะเนี่ยสติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์อยู่ครบถ้วนแผ่นกันความร้อนอยู่ครบถ้วนเลยเพื่อนฮะ โอ้โหซื้อรถที่นี่มีแต่ความคุ้มค่าเบาราคาแล้วก็เสียงเครื่องก็โคตรเพราะเลยเพื่อนดูเด็ก เสียงเครื่องเพราะมากเพื่อนฮะนะครับคันนี้ผ่อนเดือนเท่าไหร่นะพี่เค
แปดสิบสี่เดือนผ่อนเดือนเออผ่อนงวดละสี่พันกว่าบาทครับผม
สี่พันกว่าบาทเท่านั้นเองโอ้โหโคตรสบายเลยเพื่อนๆมีเงินเดือนประมาณเท่าไหร่นะ
รับครับผมรับเทอมลดลดทุกยี่ห้อ
รับแลกรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะฮะนะครับนะเพื่อนๆมีเงินเดือนประมาณหมื่นเดียวอะมาออกรถคันนี้ได้เลยนะฮะมาจิ้มมาออกเลยนะครับเพื่อนๆนะนะคันนี้สวยมากนะฮะเอาเนี่ยงบไม่เกินสองแสนวันนี้หนึ่งคันมีทั้งหมดสี่ลำที่เราอยากให้คุณดูเอ้าสมัยก่อนแคมรี่สามคันนี้นะฮะเป็นที่หมายปองของของ
ครับ รถในฝันเลยฮะ
รถในฝันเลยนะครับนะ
รถในฝัน
นะฮะโตโยต้าวิทนี่เป็นรถหกที่นั่งนะใช่ไหมหกที่นั่งคันนี้ปีสองพันสี่
ใช่ครับ ครับ
สองพันสี่เป็นตัวท็อปด้วยนะ
ครับตัวท็อปจะมีซันรูฟครับผม
ถ้ามีหลังคาสลูปด้วย นะฮะนะฮะเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูหน่อยนะฮะนะเจพาเขาดูหน่อยนะฮะ ได้สีดำได้สลูปนะฮะป้ายแดงคันนี้สมัยก่อนนู้นเท่าไหร่นะเค
ล้าน
ล้านสามล้านสอ้งล้านสามเลย
ลานกว่า ครับ
ล้านสามเพราะจุดท็อปด้วยนะฮะ วันนี้รถสภาพอย่างนี้ใช้งานได้จริง ขับเครื่องดีเกียร์ดีไม่เคยติดแก๊สคันนี้นะฮะนะครับ
ครับ
ก็เราทำให้เสร็จหมดแล้วนะคันนี้นะฮะ เคยตั้งไว้ล้านสามกว่าป้ายแดงล้านสามกว่าวันนี้ สองแสนเก้าพันไม่ขายแล้วกัน
ครับ
วันนี้ขายเหลือเพียงแค่แสนเจ็ดหมื่น ห้าพันบาทพอโอ้โหโคตรถูกเลยเค
ครับ
นะฮะถูกมาก
ได้เบาะหนังด้วยนะฮะ
ได้เบาะหนังได้รถตัวท็อปนะ
ครับครับ
โอ้โหแม่ง ถูกมากๆเลยนะฮะ นะมีครอบครัวสักหกคนนี่ไปเที่ยวกันสบายนะ
ครับ
อันนี้ตอบโจทย์เบนซินนะเครื่องยนต์สองพันเบนซินล้วนๆนะฮะนะครับ ไม่มีแก๊สคันนี้ไม่มีแก๊สนะฮะ แต่อีกสองคันมีแก๊สเนี่ยเบาะเบอร์พับได้หมดเลยเพื่อนๆฮะ เนี่ยเบาะตัวนี้พับได้หมดเลยเพื่อนๆชอบเนี่ยเพื่อนๆมาเอาไปนะพับได้ขายเงินสดอย่างเดียวไม่ขายเงินผ่อนนะฮะขายเงินสดอย่างเดียวนะฮะเนี่ยเพื่อนๆดูเด็ได้ตัวท็อปด้วย แคมรี่เดี๋ยวตามไปเดี๋ยวนะทะเบียนก็สวยด้วยสอนนะหนึ่งหนึ่งหนึ่งหกนะทะเบียนสวยมากเพื่อนๆฮะแสนเจ็ดห้าเอารถอย่างนี้ไปใช้เพื่อนๆฮะ นั่งได้หกเจ็ดคนสบายคุณใส่ไปซื้อแหลกหลังคาใส่สักอันหนึ่งนะคุณไปเอาจักรยานขึ้นไปเอา สเก็ตบอร์ดขึ้นไปแสนเจ็ดห้าเองโหเพื่อนๆมาเอาไปนะฮะเพื่อนๆนะกราบขอบคุณมากๆนะฮะเอา นี่สวยมากๆคัมรี่สองคันนี้ Extremo ใครๆก็ชอบเขาใครก็อยากหาเขา Extremo เครื่อง สองพัน นะเป็นรุ่นพิเศษนะครับคันนี้คือรุ่นพิเศษเป็นรุ่นพิเศษสีขาวนะครับเบาะภายในสีดำนะครับเลขไมล์เท่าไหร่วะฟ้างไอ้
ทำไมสองแสนประมาณสองแสนหกสองแสนเจ็ด
เฮ้ยเฮ้ยดูได้คันคันนี้ไมล์เท่าไหร่มันมีสองคันไง
สองสองหกเก้าอ่ะพี่
คันนี้ไมล์สองแสนหกครับ
ครับผม
คันนี้ไมล์สองแสนหกไมล์แท้นะฮะติดแก๊สมานะให้เปิดเปิดให้เขาดูแก๊สหน่อย
ครับ
นะแคมรี่นี่ติดแก๊สมาเพื่อนๆนะฮะนะครับเนี่ยเพื่อนๆดูเดี๋ยวฮะ
ประหยัดกว่าไฮบริดก็ติดแก๊สเนี่ยครับ
ติดแก๊สแคปซูล นะติดแก๊สแคปซูลมานะฮะจูนมาเรียบร้อยแล้วอย่างดีเลยนะครับ นะแทบไม่หมดอายุด้วยนะฮะนะครับไม่ติดแก๊สขับไม่ไหวเพื่อนๆกินน้ำมันตายนะฮะนะครับคันนี้นะฮะเพื่อนๆเพื่อนๆอยากเอาแก๊สออกเดี๋ยวเราออกให้เรามีช่างอยู่ข้างในอยู่นะฮะแต่ถ้าเพื่อนๆอยากติดแก๊สก็เอาไปใช้ได้เลย สองแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทวันนี้ถ้าใครชอบผมลดให้อีก สองหมื่น เลยนะฮะ เหลือ สองแสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะฮะเพื่อนๆมาซื้อกันไปเพื่อนๆนะอยากให้เพื่อนเป็นเจ้าของรถดีๆรถในงบ สองแสน กว่าบาทงบที่มันเรียกว่าจับต้องได้นะฮะสวยมากนะฮะเนี่ยคันนี้ไมล์สองแสนหกคันนี้ก็สวยนะฮะเพื่อนๆนะฮะคนมีสองคันคุณมาเลือกเอากันเลยนะฮะ นะฮะคุณมาเลือกเอากันเลยเหมือนกันเลยนะฮะคันนี้เลขไมล์เท่าไหร่วะ
เลขไมล์สองแสนเจ็ดครับ
สองแสนเจ็ดเนี่ยราคาเราขายไมล์แท้มาใครได้ก่อนได้ก่อนเลยเพื่อนๆนะฮะสวยพอกันนะฮะนะครับ รถปีสิบเอ็ดทั้งคู่ตัวท็อปทั้งคู่ Extremo ทั้งคู่นะครับ เพื่อนๆลองดูนะฮะวันนี้ในงบสองแสนกว่าบาทแสนกว่าถึงสองแสนกว่าบาทผมมีให้คุณเลยนะฮะอ้าวมีอะไรเสริมเพื่อนๆไหมซื้อเงินสดเสียแวตไหม
อ๋อถ้าซื้อสดไม่เสียแวตครับผมไม่เสียแวตเจ็ดเปอร์เซ็นต์ซื้อเงินสดก็ราคานี้เลยเมื่อกี้พี่ให้เมื่อกี้
สองแสนแปดแปด
เมื่อกี้พี่ให้เท่าไหร่นะ
สองแสนแปดแปดลดไปสองหมื่นเหลืออะไรฮะ
สองหกแปดเท่ากันเลยไหมฮะ
เท่ากันเลยครับเท่ากันเลยฮะ
ครับผม
สองแสนหกหมื่นแปดพันบาทแคมรี่เป็นรถรุ่นหนึ่งที่ขับดีมากน่าใช้มากขับนุ่มนวลขับสบายออปชั่นดีนะฮะแอร์เย็นเพลงเพราะแล้วที่สำคัญคันนี้ให้เปิดคันนี้ติดแก๊สแคปซูลคันนี้คันนี้ถังโดนัทเปิดเปิดให้ดูหน่อยเพราะสองคันนี้เราต้องขายคนที่ชอบคนที่ชอบแก๊สไง ถังโดนัท นะฮะคันนี้ถังโดนัท นะครับเพื่อนๆนะเพื่อนๆดูนะเรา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 มีสองแบบโดนัทกับแคปซูล เพื่อนๆนะฮะ คันนี้ถังแคปซูลนะฮะนะครับในราคาเท่ากันเพื่อนๆนะฮะ นะฮะ สองแปดแปดไม่ขายขายสองหกแปด เรารถเล็กๆมาขายคุณนะฮะนะครับสภาพดีๆไม่ได้น้อยสภาพดีๆนะเพื่อนๆลองดูนะฮะสองแสนหกหมื่นแปดพันบาทเนี่ยนะมาเอาไปนะครับถ้าไม่ชอบสามสี่คันนี้คันนี้ก็มีคันนี้ก็แสนกว่าบาทเนี่ยเพื่อนๆมาเอาไปดิเพื่อนๆนะฮะนะครับ นะ รถปีสิบสามเลยนะเพื่อนฮะมาสด้าสองเครื่อง หนึ่งจุดห้า กรุ๊ปผมเคยตั้งไว้แสนเก้าแปดวันนี้ผมลดจุดพิเศษให้เพื่อนเลยเหลือแสนห้าหมื่นเก้าพันพอเอา
โอ้โห
แสนห้าหมื่นเก้าพันบาทเองเอาไปเลย
<laughs> ถูกสุดๆถูกสุด
เพื่อนๆโคตรถูกเลยนะฮะ นะเครื่องยนต์พันห้านะไม่ใช่อีโคคาร์นะอันนี้ซิตี้คาร์
ๆครับ
นะซิตี้คาร์ห้าประตูด้วยนะครับแล้วไมล์เพียงแค่แสนเจ็ดเองนะเนี่ยรถแสนกว่าบาทเอาให้เพื่อนๆไปใช้เนี่ยโละโละ
ไป
ขายให้เพื่อนๆไปนะ
ไปแน่นอน
นะแสนห้าเก้าเอาไปเลย วันนี้ถึงวันที่เท่าไหร่ดีวะเฮ้ยวันนี้วันที่ห้า
เนี่ย
วันนี้ถึงวันที่ เก้าแล้วกันราคานี้ ให้สี่วันวันนี้ถึงวันที่เก้านะฮะเคว่าถูกไหมคันนี้โอ้ถูกมากเลยเห็นไหม
ครับ ถูกมากครับผม แสนห้าเก้า
ถูกมากถูกมากนี่ ผมรีวิววันนั้นไปสี่คันไปแล้วสองคันวันนี้เหลือสองคันเองเพื่อนๆนะ ไปแล้วสองคันวันนี้เหลือสองคันเองนะฮะกับเจ้า Mazda สอง Skyactiv ในงบประมาณ สองแสนกว่าบาทนะหล่อทั้งคู่เลยเพื่อนนะฮะนะหล่อทั้งคู่ สามแสนต้นๆวันนี้ลดสุดพิเศษเลยเหลือเพียงแค่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทพอ อ่ะเอาไปเลยสองเจ็ดห้าเพื่อนๆปีสิบแปดเลขไมล์แสนสี่ เลขไมล์แสนสี่นะเพื่อนๆนะ Skyactiv ขับดีขับสนุกขับมันเกียร์ออโต้นะครับนะฮะสีดำนะฮะสวยงามเหลือเกินนะคันนี้ก็เช่นกัน คันนี้ก็เช่นกันคันนี้คันนี้เครื่องเครื่องดีเซลหรือเบนซินนะ
เบนซินครับ
เครื่องเบนซินนะฮะคันนี้เครื่องเบนซินคันนี้เลขไมล์แสนเดียวเองเพื่อนๆนะแสนเดียวเองนะครับนะรุ่น หนึ่งจุดสาม High นะฮะป้ายแดงก็หกแสนนะฮะนะเคยตั้งไว้ประมาณเนี้ยสามปลายปลายสามสามกลางๆวันนี้ก็ราคาผมก็แย่ไปเลยเต็มที่เลยเท่ากันไปเลยสองเจ็ดห้า
ครับ
สองเจ็ดห้านะฮะมีเงินเดือนเดือนเดียวมาออกรถคันละสองแสนกว่าออกได้ทุกคันนะเพื่อนๆนะนะครับวันนี้เรารถเล็กๆมาขายให้เพื่อนๆไป
ครับ
นะฮะรถใหญ่ๆ ก็มีนะครับนะฮะนะครับนะฮะก็ประมาณนี้เพื่อนๆนะฮะเพื่อนๆอยากได้รถรุ่นไหนอะไรยังไง เซลเคเบอร์อะไรบอกพี่เขาหน่อยเลย
ศูนย์เก้าศูนย์หกสามสองศูนย์สามสองศูนย์
อ่าวันนี้ประมาณนี้นะฮะเพื่อนๆนะฮะก็เดี๋ยวผมมีรถใหม่ๆอะไรเข้ามาประกอบ
ครับผม
เรื่อยๆนะเพื่อนๆครับ